พี ได้ไหม ที พี เอ มีใครไหม สัตว์ นะครับ ในดินดี no P คืออะไร no P คืออะไร ผมต้อง ที พี นะ ไม่งั้นผมก็ไม่รู้นะ ปิดถังขยะ ต้อง teleport วะ ต้องแล้วมันเล่นยังไงครับ อ๋อ โอเคครับ ต้องไปอันนี้ใช่ไหม แป๊บหนึ่ง teleport นี่ไง Facebook Skyblock Server Server Mac แล้วมันเข้ายังไงวะอ๋ออ้าวมันงี้ ฝักที่มันกันหาย จะไปแค่นี้ครับ เออ โอเคนะครับ เดี๋ยวคัด ที พี เนี่ยต้อง ที พี เนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย อะไร ฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เป็นไม่เป็น ผมอยู่ไหน ผมอยู่ไหน โอ้ ที พี เอ ได้ไหม เออ โอ้แล้วผมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ใครก็ได้รับ ที พี หน่อย มันทำรูปยังไงอะ โอ้ Skyblock Server โอ้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันทีหลัง กันไปดู ยู วี Hub ทำไม เฮลก็ได้ S O M E Home โอ้ย ไม่เล่นไม่เป็น โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะ บ๊ายบายครับ